เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องแมว2ตัวนี้นะพี่ช่างมีทางเลือกให้นะครับในช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้นะถ้าใครอยากตัดขนให้กับน้องแมวไม่อยากได้สั้นจนเกินไปนะครับทรงนี้จะเป็นทรงเท็ดดี้สั้นนะครับการตัดด้วยกรรไกรทั้งตัวแล้วก็ให้เข้าทรงกลมแบบนี้นะครับไม่เอายาวจนเกินไปแล้วก็ไม่สั้นติดหนังนะครับไม่ได้โกนด้วยปัตเตอร์เลียนนะส่วนตัวนี้อาบน้ำสางขนแล้วก็ลงกรรไกรเช่นกันนะครับแต่ว่าเอาความยาวที่ยาวมากกว่านะครับอันนี้จะเป็นทรงเท็ดดี้นะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ2ตัวนี้ตัดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะก็มีดิ้นบ้างดื้อบ้างเดี๋ยวพี่ช่างก็ตัดให้จนเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นทรงมีเท็ดดี้สั้นนะเห็นไหมอันนี้จะดูแลง่ายด้วยนะครับอาบน้ำเป่าขนแห้งไวครับแปรงขนได้อย่างทั่วถึง ขอบคุณที่ใช้บริการครับ น้องแมวนะครับมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับเป็นทรง teddy bear นะครับเจ้าของบอกว่าเอา teddy bear แต่ว่า teddy bear สั้นหน่อยนะน้องแซลมอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ช่างสางขนตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะอาบน้ำตัดขนแมวไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับ นี้พี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้ด้วยนะครับน้องจะเริ่มมีขี้หูสะสมอยู่ในช่องหูแล้วนะเดี๋ยวน้องจะเกิดอาการคันหูนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างตัดขนน้องเสร็จแล้วเป็นยังไง หลังจากพี่ช่างสางขนให้กับน้องแมวนะครับพี่ช่างก็ตัดขนด้วยกรรไกรลงกรรไกรทั้งตัวให้กับน้องนะครับเป็นทรงเท็ดดี้ทรงกลมๆทั้งตัวเลยนะการใช้กรรไกรตัดขนนะครับพี่ช่างจะต้องระวังเพราะว่ากรรไกรที่พี่ช่างใช้มีทั้งความแหลมคมนะต้องระวังให้น้องนิ่งไม่ให้น้องสะบัดหรือว่าหันมากัดโดนคมกรรไกรของพี่ช่างได้นะครับอาบน้ำตัดขนเราไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับน้องตื่นตัวรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาพี่ช่างจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่ให้น้องหันมากัดพี่ช่างได้ด้วยนะพี่ช่างจะต้อง สังเกตน้องสังเกตอาการอยู่ตลอดนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อที่หมายเลข 0866404443 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะอันนี้พี่ช่างจะตัดขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำตีขนให้ฟูจากนั้นก็พามาแต่งขนละเอียดกันอีกรอบนึงครับขอดูหน้าน้องหน่อย นี่นะ <laughs> ยิ้มหวานเลยเห็นไหมเดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ด ขอบตาให้น้องนะครับแล้วก็เช็ดหูให้ด้วยนะครับทำความสะอาดช่องหูให้เพราะว่าเราแอบเห็นมีขี้หูสะสมในช่องหูด้วยนะช่างจะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ นี่นะ โอเคครับอย่าให้มีขี้หูสะสมเยอะๆเดี๋ยวน้องจะเกิดอาการคันหูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง พี่ช่างจะให้ดูขี้หูสะสมนะครับในช่องหูของน้องแมวนะดำเลยเห็นไหมครับพี่ช่างใช้สำลีชุบด้วยน้ำยาเช็ดหูนะครับเช็ดเอาคราบสกปรกเป็นขี้หูสะสมที่อยู่ในช่องหูออกให้นะครับไม่งั้นมันจะมีการหมักยีสต์ในช่องหูทำให้เกิดอาการคันหูและเกิดกลิ่นเหม็นด้วยนะครับถ้าน้องเกิดอาการคันหูน้องจะนั่งเกาหูอยู่ทั้งวันเลยนะทำให้เกิดเป็น ช่องหูอักเสบแล้วเกิดแผลบริเวณใบหูด้วยนะครับเพราะว่าน้องเกาหูนะเกิดจากอาการคันเพราะฉะนั้นเราควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งครับเพื่อลดขี้หูสะสมพวกนี้นะครับ ก็พี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังของน้องด้วยนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดสิ่งสกปรกแล้วก็ช่วยขจัดพวกเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับแล้วก็บีบต่อมเหม็นเอากลิ่นคาวออกนะครับไม่งั้นอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะมีกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องแมว2ตัวนี้นะพี่ช่างมีทางเลือกให้นะครับในช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้นะถ้าใครอยากตัดขนให้กับน้องแมวไม่อยากได้สั้นจนเกินไปนะครับทรงนี้จะเป็นทรงเท็ดดี้สั้นนะครับการตัดด้วยกรรไกรทั้งตัวแล้วก็ให้เข้าทรงกลมแบบนี้นะครับไม่เอายาวจนเกินไปแล้วก็ไม่สั้นติดหนังนะครับไม่ได้โกนด้วยปัตเตอร์เลียนนะส่วนตัวนี้อาบน้ำสางขนแล้วก็ลงกรรไกรเช่นกันนะครับแต่ว่าเอาความยาวที่ยาวมากกว่านะครับอันนี้จะเป็นทรงเท็ดดี้นะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ2ตัวนี้ตัดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะก็มีดิ้นบ้างดื้อบ้างเดี๋ยวพี่ช่างก็ตัดให้จนเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นทรงมีเท็ดดี้สั้นนะเห็นไหมอันนี้จะดูแลง่ายด้วยนะครับอาบน้ำเป่าขนแห้งไวครับแปรงขนได้อย่างทั่วถึง ขอบคุณที่ใช้บริการครับ